จากใจ ดวงนี้ มันมีคุณค่าเพราะแค่ เฝ้าคอยหวังแหน ด้วยดี ตลอดมา สิบนิ้วขอกราบแทบเท้า ที่ช่วยเมตตาให้แรงศรัทธาที่ไม่เสื่อมลง ยังรักบูชาบรรเลงนักแฟน ยังร้องเป็นแกนขององค์เนื้อกลอน
ง่วงเปล่า นอนไหม
ก็จะไม่ถอย
นอนเหมือนพี่ไฟไหม
ขอลอยในใจ
นี่มานอนนี่
แฟน เพลง
แฮนี่
เอาละ เวียงเสียงแหบ ห่วงเสียหูข้างแน่แต่ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ เอาก่อนอื่นขอเอาเงินก่อน <laughs> ขอบคุณครับ thank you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  เออ เห็นว่าเพื่อนเทศเป็นตัวอย่างน่ะ <laughs> ขอบพระคุณครับรอยยิ้มกำลังใจเสียงปรบมือ <laughs> ทางวันนำใจพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านพี่น้องกาฬสินธุ์ คือนางเบิงคือได้โทรทัศน์ไม่แท้ ธรรมดาละคนรอมากก็เลยอึ้ง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับรางวัลนำใจนะครับขอกราบขอบพระคุณพ่อเมตตานะครับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระอาจารย์นะครับเจ้าบาทวัดเชียงเครือภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับ พร้อมด้วยคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อผู้ซอยคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับฝ่ายจัดงานทุกๆท่านเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับทุกท่านทุกนายความอบอุ่นกับพี่น้องนะครับด้วยความเคารพขอบคุณพี่น้อง
เขาเรียกว่าป้าป่าไม่ใช่เหรอ
จากหลายหม่องหลายบอน หลากหลายสถานที่นะครับมาให้กำลังใจ
ไปไหน
โอ้วัดตะท่านขอนแก่นกับมาใจป้าปานางอยู่ใส่เนาะป้าปาเนาะ ข้างหลังดิสวัสดีครับป้าปาครับ พี่น้องบ้านเฮาชาวกาฬสินธุ์นะครับถือว่ารวม ส่งท้ายปีเก่านำกันสำหรับค่ำคืนนี้กับลูกหลานหมอลำเสียงสะกิดใจท็อปธนชัยผู้นำทีมงานก็รังสร้างวงเป็นปีแรกในฤดูกาลแรกนะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ ติดต่อติดตามนะครับคณะเจ้าภาพหลายหมองหลายบอนพี่น้องเฮาก็สามารถติดต่อสอบถามสั่งจองคิวงานกันได้นะครับซึ่งมื้อนี้ก็หลายหมองหลายบอนทำโทรมาสอบถามโดยเฉพาะพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นี่ให้ความเมตตาในการสนับสนุนกับหมอลำทุกๆคณะบ่ว่าสิเป็นหมอลำขอนแก่นหมอลำทำนองใดก็แล้วแต่มาแวะเวียนรับใส่พี่น้องทางกาฬสินธุ์พี่น้องก็มาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอาฟังทางนี้ยังหลายอยู่เด้อเขามาทั้งขางทั้งพีนะครับยังต้อนรับพี่น้องได้อีกหลายสอดแจงน้ำกันสำหรับคำขึ้นนี้กับลูกหลานหมอลำเสียงสะกิดใจเมื่อนี้เสนอนิทานในทองเรื่องเงากำพี่น้องเฮาติดตามนะครับผมและกะผู้ใดมักเตยก็รับรองว่าบ่ผิดหวังเอาขอเสียงคนมักฟังเตยแน่ ขอเสียงคนมักฟังลำนะครับ ว้ายซ้ำกันอยู่ตัวนี้ อ่ะพบกันเครื่องทางล่ำหาซีฟเตยหาซีฟแต่ว่าบ่ให้พี่น้องผิดหวังภายใต้สโลแกนของหมอลำเสียงสะกิดใจบ่มีอย่างตอบแทนพระคุณน้ำใจพี่น้องครับนอกจากผลงานการแสดงนะครับของลูกของหลานที่สิมอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องสำหรับคำขึ้นนี้เบื้องแล้วสิ่งใดบ่ดีส่งกลับขึ้นมาลูกหลานสินำไปปรับปรุงแก้ไขอยากให้พี่น้องได้รับตั้งแต่ความสุขเนาะพี่น้องเนาะปีเก่าสิผ่านไปบ่มีหยังอยากให้อำนวยอวยพรนะครับให้พี่น้องเฮาจงประสบแต่ความโชคดีสุขภาพร่างกายร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนงวดสิมานี่ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องครับ <laughs> เอาเกิดชาติใดก็ให้ได้เป็นหมอลำเด้ธรรมดาละหมอลำเสียงสะกิดใจเนาะท็อปธนชัยมันมัก นมแม่ กราบบน พระเอกหมอลำมาแล้ว ที่มาเอาแนว มันไป ว่า ทำนองขอนแก่นกาฬสินธุ์หรือสารคาม ทำนองอุบลผู้คนโปรดจำ สังวาสงดงามทุกคำเว่า จา บอกรอยยิ้ม บวกกับหักแท้ นะแม่เอ๋ยอย่าทำเป็นเสยเตยเวย มาคล้องมาลัย ได้เลยแม่จ๋า เขียนคิ้วท่าปากสุดเหลี่ยมยากยากปานเทวดา ยับมาใกล้ๆพอได้สบตา มาหอมลูกลาพระเอกหมอลำ เขียนคิ้วท่าปากสุดเหลี่ยมยาบยากปานเทวดา ยับมาใกล้ๆพอได้สบตา ขอความเมตตา ไอ้ชาวหมอลำ เกิดซาใดกะให้เป็นหมอลำซิงเกิลใหม่ล่าสุดของต๊อบธนชัยอีกไม่นานเกินรอติดตามทางช่อง YouTube เสียงสกิจใจ Official จากการประพันธ์ผลงานเพลงนี้กันออกจากหัวใจผู้อยู่เบื้องหลังพี่ก้ามือกีตาร์ครับอาจารย์ก้าเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้ฝากพี่น้องติดตามเด้อและก็มีอีกหลากหลายผลงานเพลงที่ศิลปินเฮาที่ได้สร้างผลงานมาให้พี่น้องเฮาได้ติดตามนะครับผมสำหรับคำคืนนี้บ่มีหยังตอบแทนพระคุณน้ำใจพี่น้องนอกจากความมวลความซื่นอ้าวบ่เอาหลายมาทางกาฬสินธุ์ขออนุญาตล่ำผลงานก่อนล่ำของศิลปินเมืองดินดำจากอำเภอกุชินารายบัวขาวเมดเล่เทพบุตรเสียงฮิตก่อนล่ำของอาจารย์สาธิตท่องจันทร์ครับ พิเศษวัยรุ่นยุคเก้าสิบ
เสื้อเรา เสื้อเรา
คุณครับ และคือทอดหลายอย่าง บ่มีปัญญา เป็นแนวกันอีกอย่างหนึ่ง ได้เพียงแค่คิดถึง ฝันคนเดียวอยู่เสมอ มาคือป่าที่สโล
คันตรงเนี้ยเกาให้หน่อยดิ
ตัวคิดอยากได้นอนกองชีวิต
คันตรงเนี้ย เกาให้หน่อย
ดวงชะตาชีวิตบ่อาจห่างเข้ามาไกล
กันเกาแห้งๆนะ
มีสิเพียงนอนฝัน มีสิเพียงเสียใจคิดถึงใดแต่ตัว
มาแล้ว
เป็นความฝันเลือนลางคิดตัวใดปันแห่งเธอ ละเมอฝัน ห่วงบ่หายสายแม่ยัง ละนา เอาอสมบ้านเชียงเครือลูกก่อนเด้อ เดียวแน่มีสิทธิ์แค่เพียงคิดถึง อา หวังก็เพียงองลมเอาพี่น้องแล้วกลับคืนนอนตรงอะไรสุดจะคงรอบตรงตรงลองให้ลมสักทีเดินเวียนวนคนจนสิทธิ์ไม่มีได้เพียงนี้ได้แต่นอนเสียใจ มาฝัน รักคงนั้นทันไม่หาย รู้แก่ใจหาทางออกที่มี หลอกหัวใจตัวเอง ทำเองหลอกตัวเองให้นอนมีสิทธิ์แค่นี้ อย่าวิงวอนกว่าจะนอนแสนทรมาน เป็นขนาดจะกินน้องสู้ใจอยู่ว่าสิเจ้าหวงในโลกนี้แม่นสิหักไปไหนบังไปนั้นยังบ่ ไปไหนอักษรเอกจะไปเพื่อฝันนั้นมันเป็นน้องปารักจะได้นั้นเองแต่จริงว่าได้เศร้าหวนยาม อย่าชวนต่อระนองเกินไป อย่าไปว่าจะเข้าป่าฝัน อย่าไปว่าจะได้ชื่นชวน อย่าไปหวังว่าจะได้ดังใจ อย่าไปกอดคนที่ตัวรัก จะได้พักในห้องแจ่มใส จะได้อวดคุยให้ใครต่อใคร ว่าถูกใจเธอนี้ที่รักกัน มีสิทธิ์เพียงคิดถึงก็พอ นี่เนาะเป็นแต่เพียงข่าวไทย กำแพงร้าวเป็นสิ่งกีดกัน แม้สะบัดไม่เข้าข้างเจ้าเลยเฮ้ยเฮ้ย แต่จงหาน้ำพึ่งแต่แค่คิดถึงบุญเจ้าเลยนี้ใจพี่พี่ฟังสูงก็นั้นมันกลุ่มเกิดรองน้ำตาเอาสนาเศร้าปันสนาเศร้าสนาเศร้าปันสนาบาสนาเพียงใจคิดถึงคนกำยังคนเดียวปานใด สิเจ็บหัวใจ พี่เกียนั้น ลาสาวน้องคาย โอ้น้องอายเส้นจะได้ก็ขออำลา จากบรรณเมืองน้องคายเรียนปากแม่คง สาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง
หิ้วเข่าวะ
เหมือนน้ำโขงไหลลงสองปากสวนยาง น้อยเหลือจงเชื่อน้ำคำ มันเมืองน้ำดำจนหรือไรไม่ปรารถนา ขอไว้พรให้เจ้าสู่ประตูวิวาส่วนอีกหลังน้ำตาอยู่ที่เมืองน้ำป่า ขอบคุณครับ เอาที่นานี่กาที่พี่ไปนี้ตัวนอนอยากมองเจ้าลังมันในเมืองเปิดเปิดรอเราเป็นมันและแสนมันเปิดไว้ให้เจ้าลืมคนเศร้ากาฬสินธุ์ลำบากมันกอดเราเดือดทีมาไปจะนี่จะเป็นครั้งสังลา ลาลาลาจุลาแล้วลา คนเคยละกันถึงจำนานเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราบัดนี้โศกเบาหัวใจเราก็ยอมหมดสู ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเคียงคู่ที่กับน้องมองสวนยาง โอ้ยได้ลาบัดนี้บ่ให้กอดน้องนั้นบอลลากันนกไปตอนละ เราเบาให้หน่อยยังงี้ง่อยอ่อนอ่อนอ่อนต่อหัวใจหลอดจะว่างเขาหรือไม่มันไปเคยได้ไปแล้วที่กับคนแก้วไกลประเทศฝรั่งยังเรียกที่ไปคือรามน้ำตัน จะพันน้ำเดือนเดือนลาลา ก็ไม่น่าเหมือนน้ำฟ้าที่ขาดดวงดาวความความทุกข์ไม่ทิ้งลงน้ำเปล่ายืนอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายให้จำ เอาทางที่รถอันไปสาลักลาง ไปร้องกลางฝนก็ตกรำน้ำ ที่นี้จะเหมือนเป็นประจำวันนี้มาจอบช้ำบกสั่งฟังผมสวนยา น้ำฝนมันแรงหนาทั้งน้ำตาก็ไล่ มันเหมือนสายฝนมันคึมแต่ใจแห้งท้องบกทรงล่าสาวน้องข้า จะไกลจะตั้งจิตใจ มันแสนเจ็บใจแค่เด็กน้อย แต่แฟนสาธิต เสียงร้องที่วอนวอนเอาเสียงหวาน ปากลม เป็นผมจึงได้จากรถกันยา จากอีสาน กาฬสินธุ์บ้านเก่าหนีความเศร้า ทรมาน เอากรุงบากนานเอาเสียงหวานหวานกล่อมตามสายลม ความรักที่ถูกหักหลังเกิดอยู่ต้องหนักหัวใจตรอม คนเดียวเอามีเงินแสนรถเงินแฟนเอาไปนอนชม แต่ความปวดร้าวระบมมีความเป็นผมสู่มาหาคน กันจอดเอานครหลวงคนใหญ่ไปทำงานอะไร หนักบ้านคอยจน คนที่ใดเงินยังมองไม่เหลือว่าจะเสียชีวิตอีกมาสั่ง พ่อเลี้ยงที่มีมือหนึ่งพระคุณ เป็นที่อยู่เหนือ แม่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ถึงยากไร้แม่ก็รักกินดู กินนมและนมลูกเอา จนน้ำตาโผล่เมื่อคิดถึงบุญคุณ ที่เลี้ยงอ่อนสำเนียงตายเสียงนมจน ลูกไม่ลืมบุญคุณคิดถึงไอ้คนยังเคารพบูชา กราบเคารพในรักเสียงลำคนแก่นหนุ่มกระตันตา เอาเสียงลำปั่นแฟนได้เชียร์ผมแน่นจนหยดน้ำตา หาเงินช่วยแม่ไทยนาแต่ดังกองฟ้าให้เป็นบัวเดินสี ที่เที่ยวบางกะอดทนจากเยือน จะบินรอบป่าคุณค่ามันสูง เห็นว่าคงว่าอยากลงเป็นแต่แต่สงสารตายที่ทอดแท้คนไทย หากวันที่แฟนน้องใจขอแฟนจงได้ปัจจัยเลี้ยงมา ได้เพียงจดหมายไปบอกคนผมละมองทุกวันทุกวัน ไปเพียงหาที่ดวงจันทร์ที่เดินบนทางดวงฟ้ามันลา วิทยุเปิดไฟข้างๆคิดว่าทางเป็นเพื่อนคลายเหงา คิดว่าลูกรักบ้านเฮาสาธิตของเจ้าจะไม่ลืมปรากฏหัวใจวุ่นได้ฟังลำน้องไปพ้นจนยากให้นึกสิ้นสิ่งมอง เป็นพี่น้องลูกแม่เดียวกันเอาแต่มันทางแฟน อา โนยอด รักแท้คือแม่ผมครับ ฝนจะตกอยากไปเที่ยวน้องนา รักสาวๆอยากไปไว้วางใจ ผู้หญิงจะได้เมื่อไร ที่เชื่อได้ก็คือแม่ของเรา ร่างอ่อระจรสายตาวิงบอลน่ารักไม่เบา ไปหาเขาทำเป็นเศร้า ว่ารักเราว่าชีวิตชีวา เด็ก ยังรู้ผูกพัน แม้กระทั่งถูกน้ำมา มันกร่อนไปวันละนี้ ลองคิดละเทียยิ่งสองบ้าน ข้างในแฝงด้วยความปัญญา รักผมมาพ่อแม่ผมก็ดีเที่ยวไปงอทำที่เป็นชูทุกทีฟังเพิ่นเบาเอาเรื่องไว้ว่า ความเพิ่นตายคือจะหักเขาหลายพอละอายใจได้สร้างเป็นเห็น ยิ่งอื่นไหนจะเข้าแม่เราแม่นบ่ยามเศร้าแม่คอยเอาใจ เกือบยุงที่ไหนมันไต โอ้ยที่ประลูกของตน ลูกเจ็บลูกช้ำเพียงไหน ร้องไห้ออกมาทุกคน ดึกดื่นกอดลูกของตนเป็นทุกข์ล้นถึงตายไม่ยอม ยิ่งอื่นเอาเปรียบเอารักเช่นขาดหาทางจะบอกหากเราให้คนอื่นดมดมเอาแก้มหอมหอมเป็นของล่อใจ ได้ยิ่งนั้นบอกแข่งมาแรงกัน แต่ไปนั่นแท้ว่ายังแห่งต่อรองรักบ่ต้องหาแต่ผู้มีเงินเกิดมันบ่มีรถงานเพิ่นลาแล้วรา รักเดือนลาง ไม่เคยห่างอยากให้เราตาย เราเจ็บเราช้ำเพียงไหน ได้ใจเขายิงทำลาย ใจอยากไปให้ตายอยากไปมั่ง ก็รอเขา เจ็บมาผมจึงคำนึง คิดเติมคุณแม่เหลือเกินลูกชั่วแม่เอาไว้เช่นเคยยิ้มเอือนในเอ่ยเขาจะมาอภัยใจน้องตุ้มจริงจังคือแม่ใจน้องตุ้มจริงจังคือแม่รอกจากปากรักแม่แม่ใจนั้นคือคง ส่งเพื่อนเบาสำหรับความจริงใจของเธอนั้น ที่แท้จริง บ่มีซ้ำ เพียงคนเดียวที่เจอกัน เก็บปัญหาถึงเธออยู่เสมอ เมตตาและสงสารเธอ ซื่อจนเธอจนน้ำตาตกใน มองเห็นเธอเศร้าซึมสะลึกสะลิมทนดูอยู่ไม่ไหว ทุกวันเธอต้องมองไม่เธอเศร้าเสียใจจนนั่งเมื่อตาลอย
จะไปไหน ไปไหน
ภาพพบหลอกร้อนยามนอน น้ำบอนหัวใจอยู่ไม่นอน คนไกลอย่างพี่ยังคอยเป็นห่วงน้องก้อยยังคอยเช็ดน้ำตายังคอยตาน้องเสียผมสาวไอ้บ่ได้เปิดหน้าไอ้ยังหวังเจ้า หักเต้าเศร้าคงยามอง ลูกอยู่ท้องไอ้เป็นพ่อมันเด็กอยากเกรงคนนี้นะเช็ดน้ำตาสะนอ ที่มองเห็นเธอโศกาแม้เขาพระน้องก็ไม่ยอมกิน
ฮะ
คิดถึงเรื่องผ่านมาเช็ดน้ำตาเจ้าเถิดคุณอิน
มันดึกมันอันตราย มีตังค์พี่โอไหม ไม่อันตราย
ผิดผิดครูเตือนใจ จำไว้ที่หลังอย่า
กลับ กลับมานะ
อย่ามัวน้ำตารินคนรักยุคนี้พอกับพี่นี้น้อง
อย่าไปไหนนะ เดินไปหายายยุย
มีคน
ไอ้ยายยุยไปนั่งเฝ้าไปด้วย
รู้ใจจริงแย่ เป็นผู้เป็นมันอ่อนหัวใจ
ฮะอาตังตังตัง
ตั้งเกิดเสียแล้วเสียไป แก้มน้องเขาลมเขาลูกหลงอารมณ์เขาวูบที่จะถูกซ้ำรอย
แบ่งน้องด้วยนะ ให้น้องด้วย
ที่ผมได้ตามที่เขามา
โทรศัพท์ไว้
น้ำตาเธอ
จะหายไหม
มันสิเปื้อน
จะหายไหม
ปาก คุณค่าต่างก็ได้ห่วมกับเขาเอาน้ำตาเป็นพวงมาจองเอาคืนใน
โทรศัพท์อยู่นี่นะ อย่าไปไกลนะ
คิดทำไมคิดไปเปล่าประโยชน์ อย่าไปโทษตัวเองเลยเธอจ้า
ไปหายายอยู่ให้ยายอยู่ไปด้วย
ลืมเสียเถิดความหลังก็ผ่านมา เช็ดน้ำตาให้น้องอย่ามองมนคิดตั้งคิดนอนย้อนหลังกลับ อย่าอาภัพอนาคตอย่านับสู้เอาน้ำตาแก้ปัญหาไม่สมดุล อย่ามาวุ่นเรื่องคนอื่นยิ่งกว่าตัว ยิ่งคิดยิ่งเหงาไม่เอาหน้า ทุกที่บ้านต้องพบโลกไม่พ้น ทุกทุกคู่กับโลกของตนจงตั้งตนตั้งใจ น้ำตาลงสาลาน้ำตารอบรอบเพียงให้มันแห้งจากเนื้อกลับมายิ้มระเรื่อให้แฟนอาย ไอ้ตอนนั้นหากเจ้ายังจริงใจอย่าไปหวั่นความหลัง นางโอ้ น้องไม่ ไป ขอบคุณและน้ำใจขอบคุณกำลังใจพี่น้องกาฬสินธุ์หลายๆครับ ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีแน่ ขอบคุณครับเอาอีกบ่เอาอีกบ่ เอาโอ้ยเนาะจะเป็นบ่เมียเนาะ <laughs> จะเป็นร้องเพลงอย่างจะเป็นบ่มวน บ่มวนผัดเต้นบ่เศร้าจักเกียบ่นั่ง <laughs> เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับหลากหลายศิลปินที่แวะเวียนออกมารับใส่พี่รับใส่น้องโดยเฉพาะพี่น้องหน้าเวทีผู้มักมวนมักยินอสมบ้านเชียงเครืออยู่ใส่เนาะอสมเนาะ <laughs> เอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับเดี๋ยวพบพอกับท็อปน้าชัยอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงนี้เอาไปสมีแต่ก่อนอีกหนึ่งศิลปินนะครับช่วงนี้จากทางทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับผมที่สีมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆนะครับผมทางชาวกาฬสินธุ์พี่น้องหน้าเวทีทุกๆท่านนะครับศิลปินหนุ่มนะครับพี่น้องเฮา ซอยเที่ยซอยเป็นกำลังใจให้กับลูกเต่าคนรุ่นใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับศิลปินผู้นี้ทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับเพิ่นส่งมาให้มอบความสุขให้กับพี่น้อง ครับผม แฟนของผู้สาวอาย โอ้ยมอบให้ไผ มอบให้ผู้ร้องไป แฟนของผู้สาวอายมอบให้ผู้ร้องพะนะเพิ่นขอซื่อๆดอกบอชูฟังซื่อๆจังไดจังมาขอก็สิร้องได้บ่ล่ะ เห็นแฟนเขา ละน้องน้อง ผู้สาวเก่าชายคนจน ย้อนเหตุผลคือความทุกข์ เขาว่า บ่รอ อาย ลาเจ็บแบบกายแต่ บ่เคยลืมเจ้า ภาพยังตามเป็นเงา ผู้สาวอายเขาได้ ลายาม อยากตอบยังไง โอ้อยากมองขึ้นฟ้า ให้เธอ หากบ่ลืมว่าเด็กนางโอ้ย โอ้ย เงินสาวเอ้ย เออ ในหาลอยจะฟังเต็ม <laughs> เอาอีกหนึ่งศิลปินที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องในช่วงนี้ครับจากทางทีมงานคณะเจ้าภาพรอยยิ้มเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มน้องอุ้มธวัชชัยมอบความสุขกับแฟนๆครับ
กุหลาบแดง กำลัง กำลังบาน